ใบบวก11กล่องที่2นะครับผม ขอเถอะ ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ13 armor ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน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  เฮ้ย ไอ้เหี้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <coughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> Sealed High มันถูกแล้วทำ quest PP ยังคุ้มไหมคุ้มครับ คุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มครับ อันนี้ผมเปิดผมก็ไม่ได้ไปซื้อมานะ ผมก็ แบ่งตัวละครที่ผมแบบเลเวล500เอามาเปิดกันหน่อยอะไรเงี้ย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก่อนไปลงเอ็ดด้านะ เดี๋ยวเรามาเปิด Sealed High Guarantee กันนี่2อันนะครับผมนะ ก็อันนี้ไม่ได้ไปซื้อมาหรอกนะ ก็แลกจากตัวหลัก แล้วก็ตัวตั้งแต่ทำตอนแรกๆ มันก็เลเวล500กว่าหมดแล้วนะครับ ก็ เอามาเปิดนะครับ เดี๋ยวขายเนี่ยเดี๋ยวค่อยขายก็ได้นะ มีอีกหลายตัวนะ <laughs> มีอีกประมาณ10ตัวนะ เดี๋ยวค่อยขายก็ได้นะครับผมนะ อาจจะมาเปิดกันดีกว่านะครับ ดูดีว่าจะได้ใบบวกอะไรนะ ขั้นต่ำเนี่ยคือได้ใบบวก11แน่นอนนะฮะ ใบบวก11เนี่ยสามารถตีอาวุธเอ็ดด้าได้เลยนะ แล้วถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนอยู่แล้วนะ เพราะว่าขั้นต่ำแลกเปลี่ยนอาวุธได้ก็คือต้องบวก11นะ แต่ถ้าเกิดได้บวก13 armor บวก13อาวุธนะครับ ก็สบายเลยนะ ก็คือใช้ยาวได้เลยนะครับผมนะ บวก12เอาง่ายๆคือชุดเกราะเนี่ยมีราคาหมดนะฮะแพงหมด แพงกว่าใบการันตีหมดนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่านะครับผมนะ คุณว่าผมจะได้ใบบวกอะไรวะนะ <laughs> ไม่แน่นะ อาจจะเป็น arm อาจจะเป็น armor ก็ได้นะ13 armor อะไรเงี้ย ไปครับ กล่องแรกนะครับ สาธุ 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 หนึ่ง สอง 1 2 armor นะ ชุดเกราะนะ ขอร้องนะ ไอ้นี่ตีบวก13ไอ้ตีบวก12ล้มเหลว ไป <laughs> เสียวเสียวกันแต่เช้าเลย ไป โอ้โห เฮ้ย ได้ใบบวก11มาว่ะ เลทมึงไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย อันแรกก็ได้ใบบวก11มาเลยเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โห เปิดครั้งแรกในชีวิตแทนที่จะได้ใบบวก13 12นะ แต่ไม่เป็นไร บวก11เรายืนพื้นอยู่แล้วไง ดีครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเราไปจูโน่กันต่อนะ หรือว่าเราจะได้ใบบวก11 2ใบวันนี้
No.
อีกกล่องนึงนะครับผม เปิด2กล่องเนี่ย พอแล้ว เดี๋ยวอยากเปิดต่อเดี๋ยวค่อยไปเปิดที่หลัง ใบบวก11กล่องที่2นะครับผม ขอเหอะ ขอร้องเหอะ ขอร้องเหอะ13 armor ไป อู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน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  เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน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  ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ สองกอง อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้โห โอ้ ไอ้เหี้ย1,000สู่15ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ดวงแฮงแต่เช้าเลย ไอ้สัตว์เลยบวก13เปิดแค่2อัน เปิดแค่2อันเองครั้งแรกในชีวิตเลย ผมไม่เคยเปิด Sealed High Guarantee เลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มา โขงโชว์ โอ้ย ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับช่องTuM2329นะครับผมนะ วันนี้นะครับผมจะมาเปิด Sealed High Guarantee นะครับ เพิ่มอีก5กล่องนะครับ5กล่องนี้ไม่ได้มาจากตัวละครนะครับที่ผมได้ทำการเดิน quest นะอันนี้เป็นการเซอร์ไพรส์ในการที่ผมได้ใบบวก13มานะครับผมนะ เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับผมนะ วันนี้เดี๋ยวมาเปิดอีก5กล่องนะครับผมนะ ก็หลังจากที่ผมได้ใบ armor บวก13มาแล้วนะครับผมนะก็ กำไรอยู่แล้วเนาะเราก็ มาจัดเพิ่มอีกสัก5กล่องนะฮะเพื่อที่จะแบบลุ้นดวงไปกับเพื่อนๆแล้วกันนะว่าTuM29นะครับเปิดอีก5กล่องนะ Sealed High Guarantee นะครับจะได้ใบบวกอะไรบ้างนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะว่า ขั้นตอนนี้นะครับถ้าได้ใบบวก11ถ้าเราเอาไปขายนะครับก็อาจจะขาดทุนนะครับนิดหน่อยประมาณ 300-400 นะครับผมนะก็เกิดขายได้นะ แต่เกิด เราได้ใบ ของสวมใส่นะครับผมนะ armor นะครับไม่ว่าจะเป็นบวก11 12 13เนี่ย บอกเลยว่ากำไรเน้นๆนะฮะ กำไรเน้นๆนะครับผมนะบอกเลยนะครับผมนะ ก่อนจะไปรับชมนะฮะขอคนละ1ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับผมนะโดยการกดนะครับกดไลค์นะครับตอนนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดแล้วตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครตัวเดิมที่ผมเปิดได้ไปบวก13นะครับผมนะ ตอนนั้นก็เป็นการขึ้น stream เพื่อที่จะพาเพื่อนๆลงเอ็ดด้าด้วยนะก็เลยมาลุ้นดวงนะครับ ก็เปิดนะได้ใบบวก13นะครับผมนะ ก็มาลุ้นดวงนะฮะ ใบบวก13นะฮะได้ใบบวก13แล้วนะแล้วก็ จัดมากล่องละประมาณ 85M นะฮะตอนนี้กล่องผมซื้อมากล่องละประมาณ 85M นะฮะผมนะถ้าคูณ13ก็ประมาณ 1,100 นะฮะประมาณนี้นะ 1,100 บาทนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปทำการเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม รู้สึกตื่นเต้นไงไม่รู้นะ มี11 12 13นะฮะถ้าได้ armor ก็คือกำไรนะครับผมนะแต่เกิดไม่ได้นะฮะบอกก่อนเลยนะว่า รู้เรื่อง แต่ผมว่านะคนเนี่ย ว่ามันดวงดีอยู่แล้วนะผมว่านะ ก็ต้องมาบ้างแหละนะบวก12 13เนี่ย เอาละครับผมกล่องแรกนะครับจะเป็นอะไรนะครับผมนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ กล่องแรก1 2 3 <laughs> กดไม่ลง ฮึบ โอ้โห Armor 11โอ้โห มาแล้วหนึ่ง โอ้ กล่องแรกจัดไป กล่องแรกนะครับผมนะก็จัดไปเลยนะครับผมนะ โอ้โห เออเหอมาครับผม กล่องที่สองนะครับ ถ้าผมได้เกาะหมดเลยนะบอกเลยนะบันเทิงแน่ บันเทิงแน่นะครับผมนะถ้าผมได้เกาะหมดเลยบอกเลยว่าบันเทิงแน่นะครับ ใบที่สองนะครับจะเป็นอะไรนะฮะ เตรียมตัวให้ดี อาวุธบวก13จัดไป1 2 3ฮึบ โอ้โห บวก11อาวุธ โอ้โห แม่งเอ้ย มาแล้วครับผม โอ้โห อาวุธออกอีกแล้ว เหลืออีก3กล่องนะครับผมนะ อีก3กล่องนะฮะเท่านั้นนะครับ โอ้แม่เจ้า แม่เจ้า อาวุธมา1นะครับ เกาะมา1อาวุธมา1เกาะเราเอาไปทำเสื้อ 11.2 ได้นะครับ เหลืออีก3นะครับเหลืออีก3นะ จะได้ใบบวก13หรือเปล่านะครับผมนะ แต่ผมไม่อยากได้ใบบวก11แล้วว่าได้มา2อันแล้วว่ะทั้งอาวุธทั้งเกาะแล้วเนี่ย ขอใบบวก13นะครับผม อีกสักอัน กล่องที่3นะครับผม จะทำการเปิดแล้วนะ1 2 3ปึ๊บโอ้โห No! อาวุธมา2เย้ยอาวุธมา2โอ้ยเฮีย งานแล้วงานมาแล้ว เหลืออีก2นะครับ โอ้โหอาวุธแม่งมา2เพื่อนๆ อาวุธแม่งมา2เราจะได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ขึ้นบวก12เลยนะอาวุธก็ไม่มานะครับบวก12นะครับ เหลืออีก2นะครับผม ขอเถอะขอเถอะบวก13มาสักชิ้น กล่องที่4นะครับผม เราจะทำการเปิดแล้ว ขอเถอะนะขอเถอะนะ ไม่เอาอาวุธแล้วนะ3 2 1เพียง โอ้โหอาวุธ4อาวุธมา3เย้ย อาวุธมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งโอ้อย่าง เหี้ย โอ้ยอาวุธมาอีกหนึ่ง โอ้แม่เจ้า อาวุธมา3กล่องสุดท้ายกูเสียวเลยว่ะอาวุธแม่งแน่เลยฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธนะฝั่งนี้จะเป็นเกาะ <laughs> อ่ะกล่องสุดท้ายนะครับผมยังไงก็ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะโอ้ได้อาวุธมา3กล่องนะซื้อมากล่องละ 85M นะฮะ ขายอาวุธนี่น่าจะประมาณเท่าไหร่ 400-500 ป่ะ หรือว่า 500-600 นะไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับกล่องสุดท้ายนะครับจะได้หรือเปล่าอาวุธมา4แน่เลยอ่ะผมว่านะแล้วไม่ขึ้นบวก13ให้เลยนะครับ ไปครับผมกล่องสุดท้ายนะครับผมนะจะเป็นอะไรก็ปล่อยมันนะครับผมนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะไปครับ1 2 3โป๊ะโอ้โหอาวุธมา4จบ อาวุธ4 <laughs> จบเลยนะครับผมบอกแล้วมันไม่ได้แบบโอ้ยโอเคนะครับผมนะก็ <laughs> อย่าหาทำนะฮะใบการันตีนะอาวุธบวก11แท้ๆเลยนะครับถ้าใครจะเปิดเยอะๆเนี่ยก็รอดูงบของตัวเองแล้วกันนะครับแต่จริงๆแล้วใบพวกนี้ก็สามารถเอาไป turn ขายได้นะครับ ใบพวกนี้ก็สามารถเอาไป turn ขายได้หมดนะครับผมนะเพราะว่าเราก็ไปรับตีได้นะรับตีได้นะครับผมนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะใครจะสุ่มหาใบบวก13อะไรเงี้ยก็ขอให้ทุกคนที่ดูไลฟ์นี้นะครับดูขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับกดไลค์คลิปนี้นะก็ขอให้ได้บวก13ไปพร้อมๆกันนะครับผมนะก็โอเคครับโชคดีวันสงกรานต์นะครับเล่นน้ำกันให้สนุกนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
Okay.